พี่ๆสวัสดียาม ยามบ่ายนะคะ ของวันที่ สิบห้านะพี่ๆจ๋าถ้าถ้าหลังบ้าน จำบ่ผิดนะคะ กามื้อนี้ กว่าจะเสร็จภารกิจงานเสาร์นะคะ มาฮอดสวนนี่ กะบ่ายพอดีจ้า <laughs> บ่ายเลยเลยสักหน่อยแล้วนะพี่ๆนะ หลังบ้านจะพามาเบิงอินทผลัมค่ะ สวนของหลังบ้านจะเหลือเท่านี้นะพี่ๆจ๋า ช่อนี้เป็นช่อที่ใหญ่ที่ลูกใหญ่ที่สุดในสวนแล้วก็ หลังบ้าน คิดว่ามันหวานที่สุด เพราะว่ามันฉ่ำที่สุดตอนนี้นะคะ <laughs> บ่ได้หมายความว่าช่ออื่นบ่หวานนะคะ คือณตอนนี้เขาน่าจะเป็นช่อที่สุกที่สุดในสวนค่ะ ชิมกันค่ะ พี่ๆกรอบมาก หวานมาก ฉ่ำมาก อร่อยมาก หลังบ้านก็กราบขอบคุณท่านประธานนะคะ ที่ พี่ได้อุดหนุนอินทผลัมสวน หลังบ้านนะคะ ที่สำคัญนอกเหนือไปกว่านั้นนะคะ คือคำตอบรับจากพี่ท่านประธานส่งมาให้หลังบ้านได้เบิ่งนะคะ หลังบ้านจะเอาให้พี่ๆอ่านเบิ่งนะคะ ว่า ความความส่วนคิดส่วนตัวของพี่นี่พี่มีความคิดเห็นกับอินทผลัม ว่าจังใดนะคะ อ่า ก็ประมาณ สามสิบกิโลนะพี่ๆสองรอบ สำหรับท่านประธานที่ กินรอบแรกอ่าท่านก็ยังมีความรู้สึกว่าโอ้โหมัน มันว้าวมากแล้วก็ ให้น้องเพ่นส่งให้อีกรอบที่สองนะคะ ก็ มันเป็นความอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะพี่ๆแบบมันเป็นพลังอะค่ะ ถ้าผลไม้เราเป็นอ่า เอาไปส่งให้พี่ๆแล้วพี่ๆบอกว่า มันอร่อยมาก มันกรอบมากมันหวานมากมันวิเศษมากเลยค่ะคือแบบ มันมันเป็นความสุขอย่างยิ่งใหญ่นะคะมันเป็นพลังขับเคลื่อนที่ดีดีมากๆเลยจ้าพี่ๆหลังบ้านก็บ่รู้ว่าสิอ่า <laughs> สิบรรยายความรู้สึกดีใจตัวนี้ให้พี่ๆได้รับรู้ได้จังใดนะคะก็มีความรู้สึกว่าอู้ แบบ การที่เฮาเฮ็ดมา ตลอดเวลาถึงแม้ว่าผลผลิตเรามันจะแบบเออยังไม่เยอะยังไม่มากแต่ ในเมื่อไปถึงผู้บริโภคแล้วผู้ผู้บริโภคอะ confirm มาว่ามันอร่อยมาก มันมันสุดยอดมากแค่นี้ก็ประทับใจแล้วก็ภูมิใจสุดๆเลยจ้าพี่ๆ จะมีข้อความบางช่วงบางตอนนะคะเดี๋ยว หลังบ้านให้เอาลงให้ อ่านนะคะหลังบ้านไม่ได้มโนขึ้นมาเอง ก็คือให้สัญญาว่าปีหน้าจะดูแล สวนแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดนะคะคือ อาจจะเพิ่มน้ำหมักเข้าไปอีกด้วยนะพี่ๆเพื่อที่จะได้จะได้หน่วยใหญ่ๆนะคะแล้วก็ การเด็ด การเด็ดตอนที่เขาอายุตอนที่เขาผลเขายังหน่อยๆนี่นะคะ ก็ควรจะเด็ดออกให้ได้หลายๆกว่านี้ให้คือให้ช่องว่างมันเยอะขึ้นมันจะได้ลูกใหญ่ๆเนาะพี่ๆเนาะก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปพี่ๆถึงแม้ว่าราคาผลผลิตของอินทผลัมเนี่ย บางสวนบางบางพื้นที่ตามท้องตลาดนี้ราคาจะบ่ถึงร้อยบาทนะคะ แต่หลังบ้านก็ขายได้ในราคาสองร้อยบาทอยู่จ้าพี่ๆคนในหมู่บ้านก็ซื้อไปหลายกิโลนะคะที่เขามาอุดหนุนกันในสวนแล้วก็มีฝากฝากกันมาซื้อกะ ดีใจค่ะพี่ๆดีใจสิ่งที่เฮาเฮ็ดมามันก็ยังโอเคแล้วนะคะอย่างน้อยเราก็ได้เห็นผลผลิตมันแล้วว่าเออ มันน่าจะไปเป็นไปได้ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอน ตัดแต่งกิ่งนะคะ ตัดแต่งกิ่งที่แบบหลังจากที่เก็บผลผลิตน้องแล้วนี่หลังมาจะต้อง <laughs> รับมีดให้คมเลยตัดกิ่งออกกิ่งที่เขาเหลืองๆนี่นะคะกิ่งใกล้จะหมดอายุเนี่ยตัดออกแล้วก็ ให้น้ำแล้วก็ให้มูลขี้ไก่นะคะเพราะว่าปีใหม่นี่น้องก็จะเริ่ม ออก แท่งแท่งจันทร์ช่อดอกแล้วนะคะพี่ๆนี่คือ วัฏจักรวงเวียนของ ต้นอินทผลัมค่ะ ถ้าเราปลูกไว้เฉยๆเราบ่ดูแลน้องก็จะบ่โตนะคะไม่ตายแต่ไม่โตค่ะ เหลือแค่นี้นะคะพี่ๆสวนน้องเพชรเหลือสามจัน เท่านี้นะคะจันนี้ก็น่าจะประมาณสองกิโลสามกิโลนะคะ กะ ไม่รู้ใครจะเป็นเอ่อ ลูกค้าคนสุดท้ายที่แฟนหล่อนะคะพี่ๆจ้ะ จ้ะพี่ๆแตกยอดอ่อน ไปเรื่อยๆนะคะนี่ ตอนนี้ก็ได้ มูลขี้ไก่ละกะคุ้มหญ้าแห้งให้แล้ว อันนี้ปลูกไปน่าจะหนึ่งเดือนแล้วนะคะ เพราะว่าได้ใส่มูลขี้ไก่หนึ่งรอบแล้ว คือฝนสิตกนะคะ แต่ก็ เป็นแบบนี้มาสองวันแล้วนะคะแต่แต่ว่าก็บ่ตกอยู่ดีค่ะคือเหมือนบรรยากาศเหมือนจะใช่แต่ก็ยังไม่มีฝน หลังบ้านกะเป็นคลิปสั้นๆนะคะพี่ๆก็คือบอกบอกต่อความรู้สึกดีใจที่ได้รับคำชมนะคะ กราบขอบคุณพี่ๆทุกๆกำลังใจค่ะกราบขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ เจอกันคลิปต่อไปจ้าพี่ๆจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า